ผมประจำตำแหน่งแล้วครับบอส โอเค นายเห็นคนใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือเปล่า อย่าทำอะไรเขานะ เขาเป็นลูกสาวฉัน ชิบหายแล้ว
เอาศรพระเจ้าไปแดก
ใครคือเจ้าของตีน
โอเคเมียว
กูแม่งไม่ใช่มนุษย์
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนมนมนมขาวโอ้โหอ้าว
Executed.
ใจผมสลายแล้วบุ้ง
สวัสดีครับ ฉันไม่รอดแล้ว
Has been defeated.
ขอพระท่านบอสไอ้นี่ยังหนัก
เอียเอียเอีย
กลับมาเดี๋ยวนี้
ซ้ายยี่สิบห้ายิงเพื่อหวังผล
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
ทะเลทำอะไร
โอ้ยพี่ก้าวมาเลยนะก้าวมาเลยค่ะไม่ไม่ไม่ แม่มันจังหอมฉุย
ไปต่อ Get over here!
You have been defeated.
Nope. โจ้รู้จักป่ะ
เมื่อกี้พี่ว่าไงนะครับ
Shut down.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Enemy spotted.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
กลับมาเยี่ยมผมก่อน
Ultimate.
ตามไปฆ่าแม่
Shut down. Bloodbath.
นี่ครับสัตว์เลี้ยงผมเองครับนี่ครับจับเล่นได้ครับ
Watch out, watch out, watch out, watch out! K O! Here's the cover!
รอบอีกรอบครับ
แอนตาซินจ่ายเข็มละห้าร้อยบาท
An ally has been defeated.
ตายได้นะแต่กูยังไม่ตาย
Enemy ultimate. Onslaught.
วันนี้คือวันตายของเจ้า Easy.
Legendary.
กลับมาเดี๋ยวนี้
Legendary.
Leave the light on. เฮ้ยเชี่ย
ยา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 
โอ้ดูดิพี่ผมไม่มีทางอีกเลยพี่ Ultimate.
Feel the sun.
Nope.
Shut down.
ไปแล้วครับพี่ครับเดี๋ยวไปช่วยแม่กรอกน้ำเข้าตู้เย็นก่อน
I see your monster, I see your pain.
เออ น่ารักจังเลย
You have defeated an enemy.
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งแถมไม่ได้อีกหนึ่งนิ้วกลาง เอาไปเลยห้านิ้ว
เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ใช้อุบาย เทพไม่พึ่งพาใคร เทพควรจะเป็นอย่างนั้น
You have defeated an enemy. Been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. Quad kill! An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill!
Hey, hey!
Retreat! An enemy has been defeated.
Retreat!
ออกไป
Your team has destroyed a tower.
Whoa, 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 hey, hey, hey!
An enemy has been defeated.
What?